แซนเคลื่อนไหว โพสต์รูปคู่พร้อมกับข้อความถึงแตงโม เจอโซเชียลเม้นเดือด ยังคงเป็นที่จับตามองของสังคมอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาว แตงโมนิดา ซึ่งก่อนหน้านี้พบว่าแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในกลุ่มผู้ที่อยู่ในเรือสปีดโบ๊ทในวันเกิดเหตุ ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยให้กับแตงโม และไม่ขอตอบคำถามนักข่าว ลั่น พูดอะไรไปก็ไม่เชื่อ จึงไม่ขอพูดอะไรอีกต่อมาวันที่ 13 มีนาคม 2565 พบว่ามีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของแซน โดยเป็นการลงภาพคู่กับแตงโม พร้อมกับระบุข้อความว่า "You will always be in my heart" ซึ่งแปลได้ว่า เธอจะอยู่ในหัวใจฉันเสมอ โดยพบว่าหลังจากนั้นก็ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าว และทางแซนก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติมชาวเน็ตบางคนบอกว่าตราบาปจะอยู่ในใจตลอดไป ส่วนบางความคิดเห็นบอกว่ารักก็พูดความจริงครับ ว่าที่ร้านอาหารไปไหนกันหมด ปล่อยให้แตงโมนั่งอยู่คนเดียว บางความคิดเห็นบอกว่า ปลอมมากค่ะ พูดความจริงเถอะค่ะ รักแต่ทิ้งเพื่อน บางความคิดเห็นบอกว่าจะโชว์เลิ่กลั่กอะไรอีกจ๊ะ ไปมุดหัวอยู่ไหนมาตั้งนาน เงียบเหมือนตายจากโลกเพิ่งจะมาบางความคิดเห็นบอก ใครทำอะไรไม่ดีกับแตงโมไว้ ขอให้ได้รับผลกรรมมากกว่าร้อยเท่าพันเท่า เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก .com อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ